ได้เวลาเดินทางขึ้นภูได้บาทนี้นะ เมยเลาะสายโห้ยเลยขึ้นภูบาทนี้เอาเลยเลย นี่นี่นี่ นี่ โอ้นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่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  นี่ นี่ สบายดี ตอนนี้เขาอยู่ป่าของเขตเมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขต ป่านี้เขตห้อยต่อระหว่างเมืองบุรพาและเมืองวิระบุรี เขตบ้านห้วยหอง แต่ว่าเส้นทางที่จะไปนี่คือเขาจะไปนอน ค้างคืนอยู่สันภูฟ้านั้น ถือเข้าไปนี่เขาย้างตามสายห้วยก่อนได้ ย้างตามสายห้วยเลาะขึ้นไป แต่ว่าเขามีเวลาที่จะ เดินทางคืนนั้นคือ ก่อนค่ำคือมันฮอดจุดที่พักนะเข้าไปก็อยู่สามคนมานี่ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงฟิโลฮ้องเนาะแถวนี้เนาะ ลึกเลยแถวนี้ แม่นว่าปลาลดปลาลดหรือปลาลาด ฮะ
ลาบ
ปลาลาดเนาะ โอ้ มันคือมาอยู่บ่ดีปะ
เป็นยังไง
อืม
เป็นกองมันเลย
จับมันก็ได้พอ
ไอ้เป็นกองลงหัน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ว้าว ไปแล้วไปต้องมันเนาะวะ หุ่น มึงดูไม้แต่ละต้นนะ ไม่เฮไม่ซอดนะ นะ ไม้นี่นะเขาเจ้าเฮ็ดอัน มุงหลังหลังคาก็ได้เลย ถือว่าต้นใหญ่อะไรรอได้ พิลึกไปเลย ถือว่า อากาศดีสุดๆเลยนะ คือ การมานี่มันข้อดีก็คือเราไม่ได้ทันได้ย่างขึ้นภูไปเลย เพราะเราย่างแล้วย่างตามสายโห้ย มันเป็นทางเรียบๆขึ้นมานะ โอ้ โอ้
เป็นฮอดจุดหมาย
โอ้ อะไรก็ตามนั่นบ่นี่นะ ถ้าบนฮอดจุดหมายนี่ก้อนคำได้ อ่าต่อ หอยปะหอยหอมปะ
นี่มาฮอดปีได้แล้วหอย
เออหอยนี่ได้
หอยที่แซ่บที่สุด
เคยกินทีนึงหอยนี่แซ่บสุดๆเลยบ่มีถือเรื่องความแซ่บนี่โอ้อ่ะปล่อยมัน <laughs> โอ้ป่าเห็นเริ่มเห็นแล้วนะป่าเนาะนะโอ้โหเคยฮอดแล้ววันนี้เลย
งานครึ่งนึง
ยังขาดกันได้เครื่องนึงโอ้ โธ่
เดินป้าเลาะต้นไม้ใหญ่เลย
เลาะโหยแล้วก็เลาะผู้ขึ้นไป ขึ้นเข้าไปนี่ครับข้ามประมาณหน่วยผู้นึงบ่
บอไล่เล็บตีน
เล็บตีนหน่วยผู้เนาะ
เล็บตีนผานี่แหละ
เออเล็บตีนผ่าไป
ตีนผาตัวเขาคอยเห็นกันมา
เออตัวอ๋อบงเนาะน้าหวายนะทุกคนนะน้าหวายนะ นี่เพื่อเอาเลยได้ คือ เวลามันตายมันก็ตายอยู่นี่เลยมีเพื่อเอาเลยได้ ต้นหวายนะ ฮะ เสียง
โต
ฮะ
โต
นกกระโต้งห้องนะ เรียกคือเสียงลิงห้องเลย
ดินนกกระโต
โอ้
โตคนขี้แดงโตแปลกเป็นยังไง
นกกระโต้งห้องนะ เสียงคักเลยวะ เฮ้อวะ ปกติมันนกกระโต้งห้องมันจะโกโต้งโกโต้งเลยแต่นกกระโต้งเนี่ยมันห้องคือจะเป็นนกกระโต้งดงนะ
ลายรุ่นรุ่น
เสียงห้องมันแบบนี้นะ
รุ่นใหญ่ๆ
โอ้ อ่า ได้เวลาเดินทางขึ้นภูได้บาทนี้นะ เมยเลาะสายโห้ยเลยขึ้นภูบาทนี้ อ่า อ่าโต ลุย โธ่ <laughs> คือว่าแหละคนเฮานะ มันต้องมีการออกกำลังกาย ถ้าว่าเฮามีออกกำลังกาย ร่างกายเฮากะ คือว่าแหละมันหมดการเผาผลาญ ของร่างกายแล้วเฮาเผาผลาญเองคือหยังป่านี่แหละ โอ้ หาเจอกันดังเฮานะเฮาได้บ่ได้ได้ โอ้ เสียงนกฮ้องแซวเนาะ มีตั้งแต่ ไม้ขอเนาะ ตัว ต้นไม้ขอต้นตาว ต้นสานต้นหวายแถวนี้ อันนี้ต้นพี่จ้างแถวนี้ นี่
ยอดบุญ
อันนี้บุญบ่ อ๋อ ไม่ได้บุญนี่เนาะ บุญคล้ายๆหวายบ่
บุญฟาด
ขมคือกันบ่
บุคมนะฟาด
อ๋อ อันนี้เนาะต้นบุญ โอ้ โอ้อันนี้ น้อง อึ๊บ บ่มีทะแถวนี้เนาะ
บ่มีหยัง
โอ้ ยังใครแน่นะทุกคนนะบ่มีทะได้แถวนี้นะ ขณะฝนมีบ่ทะ
มีก็บ่หลาย
มีกับบ่ได้
ลำโต
โอ้ลำโตเอ้า อืม ตอนนี้ประมาณบ่าย สามโมง เข้าเทงทำไม่ทันได้กินเลยนะ ตอนมาหาสิบสองโมงไปๆ ทำไม่ทันเยอะเข้า แต่ตอนนี้เยอะแล้วตอนนี้ ถือว่า ของป่าทุกอย่างนี่ ยังคงคงอยู่นะ ต้นไม้ทุกต้นแถวนี้นะ ถือว่ายืนต้นตาย ขึ้นพูแล้ววันนี้
มีแม่น
ฮะ
งานก็
โอ้โห อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้บ่ อ๋อโถ่ ลงมาเนี่ย ก่อนคำได้หอหอดนี่เลยหอดแล้วเพื่อหากินหาอยู่อี บนเฮาอยู่นี่ เป็นเขตห้อยต่อระหว่างอะนะเมืองวิลาบุรีและเมืองบูรพา แต่ว่าถ้าเราย้อนไปพุ่นอีกก็ฮอดพุ่นแหละ ฮอดชายแดน ลาวเวียดนาม ถือว่าป้าพื้นนี้โกมเอาอยู่สองตัวเมืองและสามทั้งพุ่นแหละเวียดนาม สุดยอด หนทางไป เราเดินทางมาสี่ชั่วโมงไปปลายนะ ถือว่าฮอดจุดที่หมายบัดนี้ จุดที่หมายเนี่ยคือ นอนบนเครื่องน้ำคือเก่า แค่สัมภาระก่อนบัดนี้ไว้ สัมภาระ นี่ ถือว่าอัน ไกลจากบ้านจากจากหลักจากกิโล ได้บ่หกหลัก
ข้า ข้าบ้านมาหาผีบ่
เออ หรือว่าแปด
มีฮอดดอกเป็ดเนาะ
เออเจ็ดหลัก
ประมาณประมาณเจ็ดล้าน
จากกิโล
สำนั้นนะ
อืม
ประมาณ
โอ้ ถือว่า ในเจ็ดหลักนี่ ถือว่าสมควรได้เวลาเฮาย่างมาได้คือเฮาย่างนี่ ขั้นมาสี่หน่วยผู้ได้ สี่หน่วยผู้ที่เฮาย่างมาได้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงพอขึ้นมาแล้วปุ๊บแล้วก็ย่างโง่ลงมาอีต่ำใส่โหอีกจากนั้นมาพอมงที่เฮาอยู่นี่มาพบบนที่เฮาอยู่นี่ คือ ไปหากินบัดนี้
เออห้องคุกนี่
ข้าวซุกอันนี้เนาะเอาคุ้มมาเลยมื้ออื่นเด้
เออคุ้ม
คุ้มบอลกระทิงนี่คิดไว้จักโต
เดี๋ยวหลายแล้วเนาะเห็นหอยมันเนาะมัน
หลายบ่
น่าจะได้
สามสี่โตแล้ว
สามสี่ตัว
สามสี่ตัว พอเท่าตัวว่าว่า มันมันมาตะเวทเพราะว่าดินมันห้อยโตกับเวทเนาะ
อืม
หกสิบตัว
อืม ที่ตัวมันยาเดียวอยู่
มันใหญ่ได้อยู่เนาะ
เออ แต่บุรพาคนมาน้องมาคนมา
อืม เออแมนนะอืม หลายนะ
มันมันมาสิหมด โอ้หกสิบตัวมาพี่เบิร์ดยันในเฮาได้ตัวหนึ่งเฮาหน้า
เออได้เลย
อืม อืม ได้เวลาไปหาอยู่หากินแล้วได้บัดนี้นะ หาปูหาปลา อืม น้ำมันจะไหลมาได้พูดนะหมดทางอยู่ ไหลมา น้ำนี่ถือว่ากินได้เลยนะน้ำนี่ สะอาดปลอดภัยเลยน้ำเย็นใส โอ้อันคักอะไรเนาะหมดอันนี้เนาะ โอ้จับอันนี้ ยังยังพ้น โอ้ มองในผ่านพ้นในแบบนี้เนาะ ถือว่าเฮ็ดคักอะไรนี่ ยังแบบยัง โอ้โหทุกคนเอ้ย สุดยอดความเย็น หา เอา ป่าเนี่ยมันอยู่ในนี้ป่าเนี่ยเห็นมันลอยเขานี่ แต่ว่าอยู่ที่มันมีอ้อมาเนี่ยเพราะว่ามันมันน้ำมันใสดิ ไหลบ่นี่
หาไม่ไง
หาไม่แย่ มาไปได้ไหม ตัวหาตัวหาโต๊ะ เฮ้ยออกมาแล้วนี่นี่นี่ออกมาแล้วนี่นี่ นี่นี่นี่ โอ้ ปลามาหันบ่ เอาเลยนี่นี่ เฮ้ยเอาเลย เอาเลยเลย นี่นี่นี่ นี่ โอ้นี่นี่ โอ้ ปลาไปเลยคือปลาแซลมอนเลยนี่
ปลาโลน
นี่ไง
เออ
โอ้ อือ เออ ลักษณะปลาเนี่ยคือปลาแซลมอนว่ะ โน่
ปลาโลน
ตัวเคยเห็นปลาแซลมอน
ไม่เคยเห็น
เขาเห็นในสารคดีเขาก็ไม่เคยเห็นกัน
เออ
โอ้โห เอาอันนี้ก่อน นี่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  เฮ้ยทุกคนนี่นี่ เออ ใช่ไหม อ๋อเรื่อง มองโป๊บ่มองเพลิน
เออ โอ้
โป๊มือนะ
อืม
เอ๊ะอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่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  นี่ นี่ โอ้ ตัวนี้ง่ายๆป่ะ เห็นป่ะ
เออแม่นแหละ
โอ้
เอาโลด
ปลาโลน ลึกเลยอันนี้เนาะ อืม วะ ไปสามสี่ห้าโตนี่ก็พอพอกินแล้วนี่เสือ
เออ ง่ายเลยเนาะ
อือ
อืม
อันอันอันนี้นะห้อยเยิ่ง
อืม นี่หอยตัวนึง
คือห้อยหมูเนาะ
เออ
อ๋อ
เออ
อันนี้ก็แม่นเนาะ
เออแม่
โอ้หนึ่งเยิ่งลักษณะคือแบคือเลี้ยงผาแล้วมันมาอยู่แถวนี้เนาะ
เออ
มาหากินน้ำที่มันมาเนาะ
เออนั่นแหละ
โอ้ เบิ่งขนาด ต้นอันนี้นะงามงามเลยทุกคนฮะ นั่น มันเกิดตามมัน งามงามไหมนะ โอ้เป็นชุมเป็นชุมอยู่นะพวก ถือว่ามันเกิดตามธรรมชาตินะ
แม่นจะหายกูไม่กิน <laughs> บ้า ง่ายสุดตัวนั้น
แล้วก่อยแจ้ใช่นี่ เยี่ยม พักเลย ตอนนี้เคยจะค่ำแล้วแหละประมาณสัก อ่าหกโมงแล้วล่ะ ค่ำเริ่มค่ำลงแล้ว ก็ อากาศนี่พอดีเย็นสบายสบายอยู่แบบง่ายๆนะ วันนี้เราสิพูดไปนอนแถวนี้แหละ นอนเคอน้ำฟังเสียงน้ำไหลเบาๆนะหลังจากเรากินข้าวแล้วนะ เวลาเผาเนี่ยปุ๊บเฮ้ยมันเฮ้ยมันเงาอีบ่
อืม
อ๋อ
มันก็ตึงเออลักษณะแบบเฮ่อนี่นะ
เออลักษณะก็คือ
เอาไอ้คันตึงเงาะ
อืม
สบายหาจำ
เขาเผาคนนี้ คือเขาเผาปุ๊บเอาแล้วมันสิอ้าวอีแล้วเขาจำสบาย เขาจำเจียวสบายอ๋อ เออแล้ว
คันเอ็นเฮ่อนะ
แล้วคันนี้เฮ้อเนาะ
อืม
อ๋อ คือเขามาป้านะพวกที่เชี่ยวชาญเขาก็ได้ความรู้ไปนำได้ เออ สิ่งรอบกายนี่มันเกิดประโยชน์หมดถ้าเราเฮ็ดได้นะ มาป้าดุตัวเนาะ
อืม รอดเออ
คนป่าเด้
ป่า
คือว่าป่าในแถวนี้เนี่ยยังมองแล้วก็ติดรถเนาะ
เออ
พอได้กิน
ไปกิน
อืม
เออส่วนน้อยดอกมา ชั่วโมงตะกี้
อืม อ่ะถ้าว่าหน้าฝนในแถวนี้นะมาไม่ได้ดอก น้ำมันแห้ง เนื้อน้ำมันแห้งปุ๊บแล้ว มันห้ามมันห้าม อันนะโห้ยนี่ไม่ได้ นะแต่ว่าถ้าน้ำลงก็จะมาได้
เห็นแบบนี้
คันนี้ไว้
อืม
เออคันคันนี้ไว้ปุ๊บแล้วเราจำแจ้วแล้วสบายเนาะ
เออ
เฮาเฮามา มีเฮามันฮุบเฮาเนาะ
อืม
เฮ็ดนี่นะโอ้ดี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  โอ้ โอ้อ้าวอ้าวอ้าวจ้ะ
เดี๋ยวจาน
ชื่อเรื่องแจ้วนะจ๊ะ แจะแปลงด้วยจ้ะ
กลางน้ำก็ได้
เฮ้ยปิ้งปลาเขาก็ได้ แจ้วนี่ได้รูปได้มาเลยเนาะตามมาเทิดเรียบร้อยเนาะ
เออ
อืมอ่าปุ้งปุ้งปุ้ง มาเป็นซุกซุมดะ
มาไปกันให้ดี
อืม เออเนาะ โอ้ มาเกาะนี่เก็บตอนมาทางได้นี่หน้านี้หน้ามาเกาะ มาเกาะออนไลน์จำนี่ เยอะ คักเลยมาเกาะห้ำเกาะห้ำน้ำมัน เฮ็ด อืม โอ้โห น้ำลายเตะไป อุ้ย
พอนี่เนาะ
อืม อันนี้แป้งโน่ แป้งโน่ก็เอามาจากบ้าน
อืม
บางน้อยคนนะจะพลดมันสะเสือ
เอาพอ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 
พอบ่
พอแล้วโอ้ เอา น้ำกินน้ำอยู่นี่เลยเด้
อืม
เอาได้แหละ
พอบ่
โอเค อืม โอ้โห คักเนาะ
ยอด
ก็ถือว่า เป็นครั้งทำอิฐที่มามุงนี้นะ แต่ว่าเดินที่แล้วได้ค่อยไป ห้วยเฮดนะ ห้วยสายเดียวกันเนี่ย ที่มาเนี่ยมุงนี้นะ แต่ว่าป้าผืนนี้มันใหญ่เลย คือว่าป้านี่กับห้วยเฮดนี่ ป้าทั้งห้วยเฮดนี่ไปทั้งทั้งหนองม้าทั้งพูนติดกับเวียดนาม แต่ทั้งพีนี่สิติดกับผาบัง และก็ละวิ่งละเวิร์นทั้งพีนะป้าทั้งพีนี่ถือว่าจอดกันเลยนะ อ๋อ บ่ได้กินข้าวได้บัดนี้ได้ ทุกคนได้กินข้าวได้บัดนี้นะ ว้าว ขวาด้วยบัดนี้ขวาด้วยบัดนี้
นะ
ขวาด้วย นี่
นะต่อ
นี่
ตอนนี้
นี่
มาเบิ่ง
เออนะ เออ
มาป่ามาดง
เอา ก่อนจำก่อนนะก่อนจำก่อน เลย <laughs> เออ ยำก่อน
ไปไกลก็ดอก
เออ เออเอา ไปเลย <laughs> ไปมาดิ ผมได้เข่าก่อนปอด ลอยนี่เข่าเลยเนาะ
เอา
โอ้เอาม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 าภาษา
มากินนี่
มาอันนี้คือ อันกินกันนะ ปลานี่ก็มีเคยกินนะ
เอาเพิ่มมาฮะ
มีเคยกินครั้งแรกในชีวิตที่กินปลานี่เขามีหูจักว่า
เอาลองเบิ่ง
มันแซ่บหรือมันมีแซ่บนะ อืม
อืม ครับ ปลาฮโลนเพิ่น
อืมปลาไปแล้วอะ
ปลาโฮโลนบ่
ปลาโลน
ปลาโฮโลน
ปลานี่มักอยู่ในแม่น้ำตอนนี้ปลานี่
นั่นแหละ
แม่น้ำยังมันอยู่
ปลาเนี่ย
อืม
อยู่ในโฮนี่เฉพาะเลยมันมักอยู่ ก้อนหิน
อืม
หินใหญ่ๆ อยู่หู้อืม
ปลานี่ไง
อืมน้ำเสียเกาะไม่ได้ได้
อืม
ได้เดียว ใช่ก็ ในเวลาอะ
โอ้แซ่บเนาะ ปลาโลน ปลาตัวนี้เป็นปลาที่โตที่ใหญ่นะ เดี๋ยวมาลองซิมเบิ่งกันว่าปลาเนี่ยความ ความเนื้อเนื้อมันนะ มันเป็นอะไรเลยนะ แซ่บกว่าปลาในอื่นนะ เพราะปลาพวกนี้มันอยู่ในหิน มันอยู่ที่แบบภูเขาสูงประมาณนี้ฮะนะ โอ้ คักไป เนื้อมันจะหยาบๆหน่อยนึงนะ หยาบๆเนี่ยเนื้อหอม คนละรสชาติกับปลากั้ง คนละรสชาติเพราะปลานี่จะอ้อมมันๆหน่อยนึง มันๆและหอม โอ้มีเคยกินวะ อืม อืม มันแซ่บความอยากกินข้าวเลยมั้งเนาะ ข้าวเที่ยงข้าวแรงอันเดียวกันเลยนะมันเนาะ อืม อืม คุ้มค่ากันยังป้ามันที่มือ เออมีไข่เลยเนาะ
อืม
เฮ้ยยามนี่คือคือไข่วะ ฮะ
ไปได้ทุกเวลาป่า
ป่านี่ได้
อืม
อ๋อ ปกติแล้วเดือดโฮบมันยีไข่
อืม
แต่หูไข่เขาก็มีเอาแล้วเว้ย เออ
มันเหตุฉุกเฉินนั้น จำเป็น
อ๋อป่าป่าบนภูเขาหรือป่าอยู่ภูนี่ มันมีเลอะย่ามเนาะมันไข่เนาะ ป่าอันนี้นะปลาซิวยังวะ
ปลาซิวตอง
ปลาซิวตอง อ๋อ
ตองตอง
ตอง
อืม
ลักษณะคล้ายๆปลากัดเนาะ
อืม ปลาซิวตอง
อืม เฮาสิทดลองปลาซิวตองนะ อืม ปลาซิวตองรสชาติเนี่ยคล้ายๆกับปลาซิวธรรมดาเฮา สางสางมี่เนาะ ปลาที่เฮามันเคยกินเฮาก็ได้กิน ปลาที่เฮาไม่เคยเห็น เฮาก็ได้เห็นย้อนมานี้น่ะ คือป่าแถวนี้มันมันมันอุดมสมบูรณ์เลย อุดมสมบูรณ์จนว่าคนมาเลย ย่างขึ้นภูโน่นนี่เห็นต้นไม้โค ต้นเต่าถือว่าหลายเลยนะ เต็มอยู่ มีเพื่อเอา อืม
ไม่ได้รสชาติ
แซ่บ
ยอดว่ะ
อืม
ถึงพ่อแต่มักมาป่าหน่อยเนาะ
อืม
อาหารชั้นหรูก็คือตัวนี้นะ <laughs> อาหาร
<laughs> อาหารคักเนาะ
อาหารหรู
อืม
สุดหรูอยู่ในนี้ กินข้าวฟังเสียงน้ำไหลนอนอู้เปโอ้ครับ อันนี้มันสุดเขตเนาะ มันบ่
เขตเขตบ้านน่ะบ่
เขตบ้าน
ยังไอ้คุณโฮยพุ่นในเลาะคุณโฮย
อืม
ไม่ได้สันขวางคนละฟ้าผู้นะเขต สลัม
อ๋อ
สลัมฟ้าผู้ฟ้านั้นเขตเขา
เคยเบิดผ้า
อืม
ต้องบุญนะ
อืมสลัมมาฟ้านี้แหละเขตวิระ
เคยไม่ได้เนาะ
อืมของสวรรค์
อืม พาทุกคนพาเยื่องกุ้งก่อนนั่นน่ะป่านะคุณป่าหลายทั้งนั้น นี่กันเป็นให้เฮาเยอะเยอะอันจะกินเนียวกินอย่างนี้นี่นี่คือเนียวทุกคนนี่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  นี่ นี่นี่ กันเฮาจะกินหาจับนิ้วเนี่ยมาอ้อมเสื้อ สารเสื้อวายเสื้อเสื้อบุญก็ได้นะนี่นี่ นี่ นี่ บัดนี้หอยนะทุกคนเนี่ยนะหอยนะเต็มอยู่นะมันมีท่านเยอะ นี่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 หอยนี่ก็เอิ้นว่าหอยหอมนี่ นี่ หลายหลายนะ นี่ คือว่าสุดไซโฮนี่มีแต่หอยอยู่นี่นะนี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่ นี่กุ้งนี่ทุกคนนี่ นี่กุ้งนี่ นี่ นี่นี่นี่ไปเลยนี่ นี่หนึ่งนี่ สองตัวสามปลาซิวนี่ ถือว่าหลายได้ ได้ได้ ผู้ไปใช้เฮา ผู้ไปใช้
นี่นี่นี่มาที่นี้อันนี้
นี่บ่ เออ
มาที่นี้มาที่หัน
เออวันนี้ตัวตัวทางเฮานี่มึงนั่น เฮานี่ เดี๋ยวบนนอนเฮาง่ายๆนะบนนอนเฮาคือมันจะมีห่มไม้เด้ ห่มต้นเต่านะเบอร์เบอร์เต่ามันเฟยมา แล้วเฮาก็ สิ มาแขวนอู้นอนนี้ นี่ เดี๋ยว ตัว ไปกันบ่
อะ
ไปกันบ่
นะเบิ่งนี่ละ
โอ้ยนอนก็ได้ อ่ะวันนี้ขอนอนรับพักผ่อนก่อนบัดนี้หลังจากที่เฮายาเมยยางมานะก็ถือว่าเมยบ่เมยแล้วก็ฮอดนะถือว่าการเห็นหูอย่างหนึ่งคือป่าที่เฮาไม่เคยกินเฮาก็ได้กินป่าที่เฮาไม่เคยมาเฮาก็ได้มานะคือมันมีความรู้สึกว่ามันมันแปลกใหม่ไปเลยกะเฮาขอนอนรับพักผ่อนก่อนบัดนี้คือเฮาเมยแล้วกับการย่างป่ามื้ออื่นเช้าพบกันใหม่ได้เฮ็ดวิดีโอต่อไปเพื่อทุกคนได้เบิ่งอีกบ๊ายบายพี่น้อง